กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Kamen Rider Super Climax Hero นะครับ อยู่ในช่วงตามคำขอเช่นเคยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้คลิปต่อไปนะครับ คอมเมนต์แรกน้องเขาบอกว่าเล่นดีเคดกับคูกะนะครับปะทะกับ V1 V2 จัดไป ดีเคดนี่เด็กเส้นของช่องเรานะครับ เด็กเส้นนะครับ ร่างอะไรเดียเอาร่างธรรมดาแล้วกันนะครับ อันนี้เอาร่าง ultimate ดีป่ะ <laughs> เอาร่างธรรมดาแล้วกันนะ ร่างธรรมดาแล้วกันดีเคดยังร่างธรรมดาเลย เจอกับไรเดอร์ในตำนานของเราเอ้ยกดผิด <laughs> กดผิดในเจอไรเดอร์ในตำนานของเรานะครับ V1 V2 นะครับ ไรเดอร์ยุคเริ่มแรกเลย มา เซียนครับเซียน พร้อมที่จะจัดการ ไอ้พวกนี้แล้ว มาอยู่นะโกดังร้างแห่งหนึ่งนะครับ ดีเคดกับคูกะครับมาด้วยกันได้ไงวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอยู่ในโลกดีเคดนะครับดีเคดกับคูกากนะ <laughs> ดีเคดกับคูกากนะไม่ใช่คูกะนะคูกากนะครับ ไม่น้อง เอ้ยน้องอะไร น้องอะไรฮะเรียกกูน้องอะเรียกกูน้องเหรอฮะเรียกกูน้องเหรอกูไม่ใช่น้องอะแค่ไรเดอร์ที่ผ่านทางมา ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาไง โอเคไรเดอร์ที่ผ่านทางมาเฉยๆ คูกะช่วยหน่อย มา นี่ มาดิครับ ขอ Rider Kick ได้ปะโอ้ย มันมี V2 มา สวยเหรอดีเคด นี่ดีเคดมา จัดดิ เอาดีเคดกูยืนนิ่งซะแล้วโอ้ไม่อุ้ย โอ้ยกูซีดเลยกูซีดเลย มันไม่ใช่แบบนี้ที่เราคิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้ ให้ตายเถอะ อย่าบอกว่าโอ้ยเกือบตาย เป็นดีเคดีกว่าวะ เป็นดีเคดีกว่า ถึงเวลาปิดฉากแล้ว โอ้ย เดี๋ยวยืนให้กูชาร์จด้วยใช่ไหม พร้อมไหม พร้อมเหมือนกันนะครับ Rider Kick เอ้ยคูกามีตามประทับด้วยแม่งโคตรเท่อะ ลูกพี่ซึกษาเราก็เท่เหมือนเดิมเลยครับเด็กเส้นนะเด็กเส้นของช่อง NTP นะครับ โคตรชอบเลยตัวนี้เอาละครับมาดูตัวต่อไปนะครับริวคิกับไนปะทะ DKDN ครับโอ้โหมาแล้วครับ ริวคิกับไนนะครับเอาร่างเซอร์ไวเลยดีกว่าปะ ผมขอร่างเซอร์ไวดีกว่าคู่กับไนเลยแม่งโคตรเท่แน่นอน โอเค เจอดีเคกับ DN นะครับจัดไปโอ้เด็กเส้นของช่องเราครับดีเคนี่ไม่ได้ กดชอบเลยแม่งโคตรเท่แต่ถ้า DN มีร่างสุดยอดแม่งจะ perfect กว่านี้นะครับ มา พร้อมมาพร้อม นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยอุ้ย สีไม่ค่อยสวยว่ะด่านนี้มืดๆหน่อย มา DKDN พร้อมครับอยู่ในร่างซูพรีมครับลูกพี่ซึกษะของเรานะฮะ ไอ้มันใช้อะไรอ่ะมา โอ้ย เอา ขอเป็นไนท์มา ไนท์แม่งเท่เหมือนกันนะเนี่ย ลูคี มา ปิดฉากแล้วกัน เอ้ยพึ่งไหน ใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่งโอ้โห กูจะห้ามมันยังไงเนี่ยเฮียดีเคทเลือดจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยกูยังไม่ใช่ถ้าไม่ตายเลยเพื่อน ถอยถอย ถอยถอยก่อนถอยก่อน ซีดเลยกูอันงั้น ผมขอปิดฉากได้ถ้าไม่ตายผมขออีกตาหนึ่งมา ขออีกตาหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ผมจะกดปิดฉากเลยถ้าไม่ตายแล้วไอ้ไนท์แม่งเอ้ยอ้าว เดี๋ยวเรียกดาบก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหแม่งต่อยไม่โดนด้วยมึงมาเก่งตอนหลังเนี่ยนะดีเคท มึงมาเก่งตอนหลังเนี่ยนะฮะมึงมาเก่งตอนหลังใช่ไหม ไหนพอไหม ไป สีแดงกับสีน้ำเงิน แม่งโคตรที่จะเข้ากัน ซ่า เป็นไหนดีกว่าวะ ไหนแม่งเท่สุดแล้ว ไหนก็ดีพระรองกับพระรอง ดาบเหมือนกันเอ้ากูจะสู้กับพระรองให้ตายเถอะ ใครแม็กทาหมดเลยดีกว่าลืมไป มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา กดผิดโอ้โห กูไปเอาธนูมาทำไมเนี่ย ได้ จะเอาอย่างงี้ใช่ไหม มาวัดกันครับซูพีมกับ อะไรวะ ร่างอะไรวะไอ้ร่าง เราชนะจำชื่อร่างไม่ได้วะ <laughs> ซูพีมกับอะไรวะ โอ้โหสมองกูเลอะเลือนละ ตัวทีสมองเลอะเลือนนะตัวนี้จำอะไรไม่ค่อยได้ละ ลาก่อนนะซึกษะ โอเคมันไม่ใช่ดี KO ดีโอไว้ตายแต่ เมนต่อไปนะครับน้องบอกว่าให้เล่นอุลตร้าแมนไดนามาทาทิก้านะครับโอเคครับน้องรอคลิปหน้าได้เลยครับอุลตร้าแมนมาแน่นอนครับคลิปหน้านะครับ ไฟมันดีไซน์สวยเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปยิ่งไอ้ร่างไฟเอ็กเซลแม่งโคตรเท่อะ เฮ้ยไอ้ ยิง เป็นไงล่ะโดนทับไปตายไปหน่อย หมัดเดียวชอบหมัดนี่ว่ะ หมัดค่ะอัลเฟนอก ขออีกทีดิ โอ้ยไม่โดนอันนี้ท่าธรรมดานะ ท่าธรรมดา โอ้ยไม่โดนอีกเว้ย มาลุกขึ้นมาไฟ Excel พร้อม เนี่ยแม่งเท่จัดอะไฟ Excel คล้ายๆคอกอัพเลย Start up ปิ้ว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  ต้มมากับร่างเดิมแม่งโคตรเท่อะ perfect นะครับร่างนี้แม่งสุดจริง ครับคู่นี้ครับเป็น1ครับ1รุม2ครับหรือ2รุม1ครับมาดูกัน เบลดแม่งครับเบลดแม่งออกทุกคลิปเลย <laughs> น้องน่าจะชอบเบลดนะครับ นี่มา พร้อมครับพร้อม ผมเอาเบลดคิงฟอร์มมาทุกคน ยอนี่ เป็นไงล่ะ มันมีท่าพิเศษด้วยทุกคน นี่ไง เท่จัดนะครับโอ้โหท่าพิเศษ คิงฟอร์ม คิงฟอร์มต้องออกแล้ว มา เอ้ยเป็นไงล่ะ ดูท่าพิเศษครับ แม่งเท่จัดดูดิ ตายไหมชาโดว์มูนยังอยู่ครับยังอยู่อ้าว เชี่ย กูจะวิ่งเข้าไปทำไมเนี่ยไม่นะ คิงฟอร์มก็โดนเหมือนกันนี่หว่า คือ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่นะจ๊ะ ยังอยู่ยังไม่ตาย แล้วจะตายรอบเลยแหละชาโดว์มูน นี่เป็นไงล่ะ นี่เขาเรียกว่าท่าไม่ตายของจริงเว้ยมึงเอากูไม่ลงหรอกเพื่อน นี่ว่าท่าไม่ตายของจริงว่ะ โอเค โอเคโอดิแล้วครับคู่นี้มาไรเดอร์ฮิบิกินะครับสู้กับมาไรเดอร์ซิเซอร์นะครับหรือมาไรเดอร์ปูนะครับ โอ้ยอยู่ในด่านอะไรวะเนี่ย ด่านวังอ่ะไอ้ด่านแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของคริสขาสาคิดอ่ะ สถานที่แต่งงานแล้วเปล่าที่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบอ่ะเอ้ยนี่แน่ นี่ก็มีท่าพิเศษด้วยจ้า นี่แน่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 นี่ไงท่าพิเศษนะครับ เป็นไงล่ะ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนเดี๋ยวต้องเจอร่างฮิบิกิอาร์ม มาโชว์หมดแล้วครับ นี่ก็มีท่าพิเศษเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวขอ อุ้ยมันกันได้ อะไรวะ มากูมีท่าพิเศษใส่ อันนี้มันทำอะไรได้เป็นแตรหรืออะไรสักอย่างเนี่ย โอเคครับพร้อมปิดฉากครับ ไม่ได้ มันเอาว่ะเพื่อน เพื่อนมันเอาว่ะเพื่อน ยังไงเราก็ต้องชนะนะครับ จะได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกดพลาดแต่หลายอันด้วย ยังได้อยู่ คิดว่าจะไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผมกดพลาดนะ แต่ก็ได้เฉย ฮิบิกิอาร์มครับเจอซิเซอร์คือซิเซอร์ไรเดอร์ผู้แสนอาภัพนะครับทั้งในเกมทั้งในเรื่องนะ ในซีรีส์ก็อาภัพอยู่แล้ว เอาละครับคาบุโตะเจอสเกลครับสเกลนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะไม่ค่อยมีคนขอมาสเกลนะแต่เพราะว่ามันก็เท่อยู่นะ มาครับสเกลเจอพิเทพเทนโดครับ แต่ก็ ยังไงก็สู้พิเทพไม่ได้หรอกผมว่า มาเลยขอชาร์จเลยครับแต่ยังไม่ใช่ร่างนะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเลยโดนว่ะ โดนเหรอท่าพิเศษหน่อยนี่ไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง กูเร็วป่ะกูเร็วป่ะ เฮ้ยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ท่าพิเศษหน่อยดิ อันนี้ อย่าเพิ่งตายนะสเกล โอ้ my god ใหม่ครับขอใหม่แบบนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ต้องปิดฉากเลยถ้าไม่ตายมันถึงจะได้มันต้องปิดฉากเลยถ้าไม่ตายดิ นี่เป็นไงล่ะ สะใจว่ะ อัดสเกลอัดสเกล ปืนกูแดง นะอย่างนี้ต้อง perfect ครับ perfect ปิดฉากเลยถ้าไม่ตายอย่างนี้ต้อง perfect hyper clock up one two three Rider kick โอ้โหโคตรชอบฉากนี้แม่งโคตรเท่อะดูทั้งวันก็ไม่เบื่อเลย อะเฮือ คุณย่าเคยพูดไว้ว่า คิบะเจอเมเทโอครับอันนี้ไม่ใช่คิบะธรรมดาครับคิบะร่างเอ็มเพอเรอร์มาด้วยนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนนะ อันนี้แม่งเวลามันมาแม่งโคตรเท่อะ แต่ดีไซน์มันแปลกๆอะเมเทโอเพราะว่าผมชอบร่างสองมันมากกว่า อันนี้น่าจะมีท่าพิเศษเหมือนกันนะครับน้องก็สอนผมมาขอให้กดแชร์แล้วกดอย่างนี้ อีกทีนึงไม่ได้ ว้าวว้า นี่เจอร่างนี้หน่อยเป็นไง แม่งเท่จัด มีท่าพิเศษปะ ท่าพิเศษปะ อย่าตายก็พอนะ อุ้ยมันเยอะจังวะ อย่าตายก็พอนะ นั่นแหละ ขอแค่ถ้าไม่ตายปิดฉากแบบเท่ๆ ร่างนี้แม่งเท่จัดเลยวะโคตรชอบอะร่างนี้เป็นอีกตัวที่ผมชอบนะครับร่างนี้ครับคิบะนะครับร่างสุดยอด มาครับคู่ต่อไปนะครับ Mask Rider Oz นะครับเจอ Mask Rider V2 นะครับคู่นี้น่าดูเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป หรอโธ่ มาเอาใจช่วย V2 ครับจะเอาชนะโอ๊ตได้หรือเปล่านะครับ โอ๊ตนี้ไม่ได้มาร่างธรรมดานะครับโอ๊ตมาด้วยร่างสุดยอดเลยนะครับ ร่างคลั่งนะครับ นี่ขอท่าพิเศษหน่อยละกัน อ้าวกดยังไงวะท่าพิเศษ อันนี้ไม่มีหรอ เอ้ยมันไม่เห็นท่าพิเศษเลย งั้นขอเป็นโอ๊ตละกันนะจ๊ะ เอ้ย ก็เป็นโอ๊ตอยู่แล้วไง มาดีมาดี ปืน มันหยิบปืนไงวะ โอ้ยนี่มันใส่ อันนี้ก็มีท่าพิเศษนะจ๊ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดู มันบินหรือเปล่าวะบินแล้วก็นี่โฉบไปโฉบมาโฉบไปโฉบมา climax time พอดีครับลุกขึ้นมาผมว่าปิดฉากด้วยทำให้ตาย นี่ perfect จริงๆร่างนี้แบบร่างคลั่งของมาสค์ไรเดอร์โอ๊ตนะครับ มันยากแทนที่มีใครหยุดพลังนี้ได้ครับ หยอดเหรียญนะครับ <laughs> เอาวันนี้ต้องหยอดเหรียญถ้าหยอดเหรียญนี้ใช้ไม่ได้นะ ลาก่อนนะ V2 อ่ะเฮ้ย ไม่มีใครสามารถต่อกรร่างนี้ได้ เอาละครับมาสค์ไรเดอร์โจ๊กเกอร์ครับปะทะมาสค์ไรเดอร์เบิร์สคู่เลยนะครับ แต่มาคู่เลยครับเซขนงเซขนงจู้ค่ะจู้ค่ะนะครับ มาเราก็ไม่เคยหวั่นนะจ๊ะ อันนี้ผมจะปิดฉากด้วยท่าพิเศษเลยนะจ๊ะ จะมีท่าพิเศษอยู่นะจ๊ะมันบวกกันอะ เดี๋ยวพอปิดฉากถ้าไม่ตายก่อนนะ ผมขอใช้ถ้าไม่ตายก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่ตายผมว่ามันไม่ตายแน่ เดี๋ยวต้องเจอกับมาสค์ไรเดอร์ คู่ครับไซโคลโจ๊กเกอร์คู่เลย รับความผิดของแกไว้ซะนี่ไงผมใช้ท่าพิเศษนะครับนี่ ปิดฉากถ้าไม่ตายนะครับ นี่โคตร perfect อะ ตายซะ นี่ แม่งเท่จัด ฟิลิป thank you นี่ไงครับ โคตร perfect เลย สิ่งที่ผมต้องการนะฮะ มาดูคู่ต่อไปนะครับ อากิโตะเจอไทเกอร์นะครับ มา พร้อมนะครับ พร้อม ไอ้นี่เป็นไรเดอร์อีกหนึ่งที่ผมไม่เคยดูนะครับ <laughs> ส่วนมากดูแต่ทุกวันนี้ดูตั้งแต่เดนโอมา จีโอครับตอนทุกวันนี้ครับ ตอนนี้มีซีโร่วันมีอะไรมาเยอะหมดแล้ว อุ้ยอุ้ย อะไรของพี่ฮะ อะไรของพี่เนี่ย มาเจอท่าไม่ตายกูหน่อย อันนี้มันสามารถเปลี่ยนร่างได้ปะShining Form มาแล้วไอ้ยา วู้ฮู้ โคตรแรงกูจะตายให้ได้ จะตายเอ้ยจะถ้าไม่ตายโอ้โหแม่งใจหายเลยเมื่อฟันตายเมื่อกี้ นั่นแหละสวย สวยจัด แบบนั้นเลยเพื่อน นี่แน่ ลาก่อนนะ ไทเกอร์ เอามาละครับ เดนโอนะครับพระเอกมาแล้วนะครับเจอกับ DN พระเอก มาแล้ว มา อันนี้ต่อให้2ครับยังไงเดนโอก็ใช่ไปแล้ว <laughs> มาครับมาครับมาครับเจ้าหัวขโมยเจ้าหัวขโมย หัวขโมยฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันกดท่าพิเศษไม่ได้หรอวะ เน้นอ๋อมันกดท่าพิเศษไม่ได้หรอกัดฟันแล้วเนาะ นี่นี่ โอ้ย ล้มไปซา โอ้โหจะแปลงร่างให้ตายเถอะ โอ้ยมึงสู้ร่างซูเปอร์ได้ไงวะ อุ้ยอุ้ยพันคอปเปอร์ไม่เอาวะ มาดีสองละสองละ2-1กูก็ไม่กลัว2-1กูก็ไม่กลัวปิดฉากเลยถ้าไม่ตายครับจบ เป็นไงล่ะ อันนี้น่าจะร่างซูเปอร์ไคลแม็กซ์นะใช่ไหมครับถ้าผมเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> ผมลืมแล้วร่างไหนผมจำไม่ได้ละ บอกแล้ว พระเอกมาแล้วไง ผมโคตรชอบเลยซีรีส์นี้แม่งตลกทั้งเรื่องเลย มาครับ ดีเคเด็กเส้นของช่องเราออกมาอีกแล้วครับ ออกมา 2-3 รอบแล้วเนี่ย ไฟนี่แบบ แม่งเท่จัดเลยว่ะเห็น ดีไซน์มันโคตรเท่เลย เออเฮ้ยเป็นไงล่ะ โอ้ยโอ้ย นี่ท่าพิเศษท่าพิเศษเป็นไงล่ะ ต้องรูดดาบด้วยดีเคทถ้ารูดดาบมันจะไม่เท่ถ้ามันไม่รูดดาบ complete form เจอปืนก็หน่อยไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วย เออ เออ ไอ้ร่าง complete form มีท่าพิเศษปะ เฮ้ย กูไปกดอะไรเมื่อกี้ <laughs> มันกดอันนี้พอดีว่ะกดสู้พอดีเว้ย ว่าจะใช้ท่าพิเศษซะหน่อยยังไม่ได้ลองเลย โอ้โห ยังก็สู้ complete ไม่ได้หรอกน้องระดับ complete form มึงกระโดดจากนอกโลกมาเลยว่ะโอ้โหแม่งมึงจะโหดไปไหนไปดีเคท โอ้โห สงสารไฟเลยเห็นไฟอ่ะสงสารไฟเลยว่ะ ว้า โคตรมันครับ EP นี้โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับเกมอุลตร้าแมน EP หน้าเจอกันนะครับอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ